ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ เมื่อกี้อัดวิดีโอ โดนตัดนะ เลยเดี๋ยว มาสดสดกันเลยก็ดีครับ เป็นเลขเคลียร์ล่างกับวิดีโอนี้เคลียร์ล่าง นะข้อมูลนี้เดือนดีสามสิบงวดไม่ผิดครับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ อาจารย์คิดว่าจะไม่เข้าใช่แล้ว มาครับงวดที่แล้วมาศูนย์นะ งวดนี้จะเป็นเลขอะไรเอ่ยนะเราก็มาติดตามครับ เริ่มมีเลขเด่นโปรแล้วก็ไม่ใช่เลขดับใช่ไหมครับ ทีนี้มีเลขดับตัวไหนบ้าง ถ้ามันดับก็พยายามดูลดทุนน้อยลงหน่อยใช่ไหมครับ อ่า เมื่อกี้ดูแล้ว สมาชิกแฟนคลับของอาจารย์มี ทำขนมด้วยล่ะมี กระทะทองเหลือง ทำขนมไทยแน่ๆเลยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย อาจารย์อยากจะไปอยู่ใกล้ๆนะ จะได้กินขนมบ้าง <laughs> แล้วบางท่านบอกว่าอยู่ดอยอยู่เขา เป็นบรรยากาศที่ดีนะชอบนะ ภูเขาลำธารนะน้ำตก อยู่บนดอยคงจะปลอดภัยจากโควิดใช่ไหมครับ ใช้ชีวิตให้ ปลอดภัยนะครับทุกคนดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ รอรับเงินแสนเงินล้านกับช่อง อาจารย์แอดคารามายตรงนี้นะครับ มีเลขเด็ดสูตรเด็ดมาให้ชมกันนะครับ เป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ใครที่ยังอ๋อ สมัครไม่ผ่านนะ ก็ ตอนนี้ลงข้อมูลแล้วครับแฟนพิเศษนะถ้าสมัครไม่ผ่านทาง YouTube นะ ปรึกษาได้ครับทางนี้ครับทางนี้นี่นะ อยากจะได้ข้อมูลไวขึ้นก็ไปดูตรงนั้นครับ ส่วนท่านที่ไม่มีโอกาสก็ใจเย็นครับอาจารย์ให้ทุกคนแน่นอน นะครับ ให้ถูกหลายๆเด้งด้วยนะ นะแต่ต้องพกดวงมาด้วยครับ ฤทธิ์สีดวงไม่เอามานะครับไม่เอา กากก็ไม่เอาก็เป็นดวงดวงแบบนั้น เอาดวงมาช่วยด้วยครับ อืม ครับ เอาเรามาดูเลขเด่นนะ เลขเด่นหรือเลขเคลียร์ล่างก็ได้ครับถ้าไม่มีเลขนี้ไม่ถูกสองตัวล่าง นั่นแน่ว่าก็ไปนั่น ถ้าผิดแล้วก็หน้าแตกเลยใช่ไหมครับ อย่าเชื่อครับอาจารย์โมโมอยู่โมโมครับ แต่ว่ามันก็เดินดีมาหลายงวดเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ดูกันนะครับ หมดแล้วก็เข้าอยู่นะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นกุญแจอีกหนึ่งดอก ที่จะพาไปสู่เลขเด่นสองตัวล่างนะ ครับ เอาละสว่างไหม ถ้าถ่ายกับจอคอมมันจะละเอียดกว่านี้คลื่นไม่รบกวนนะครับ อันนี้คลื่นจะรบกวน อ่า ก็จะถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแน่ โอ้ยขยับไปอีกเดี๋ยวก็ตกคลองเลย นะ อ่า โอเคครับ อยากให้เห็นเด่นชัดๆครับ คลื่นก็อย่ารบกวนมาก แต่ว่าเดี๋ยวก็ตกตกตกอ้อไปได้อีกหน่อยนะครับขยับไป ป้าบ กลัวจะตกเก้าอี้ไปนะ เอาละดูชัดๆแล้วครับ ได้ประมาณนี้นะ งวดที่หนึ่งกับเด่นศูนย์สี่แปดนะออกสี่หกกับอ่าดูดีๆนะ มาสี่เห็นไหมครับเลขเคลียร์นี้ก็สำคัญทุกสูตรนะครับ จับดีๆ เคลียร์ดีๆถ้าสูตรไม่ผิดนะ โป๊ะเจ๊ะแน่นอนครับ งวดที่สองครับเด่น ศูนย์สี่แปดอีกแล้วมาสองตัวนะ แปดสี่แล้วที่ออกนะ นี่ออก นะครับออกแปดสี่มาสองตัวเลยนะ งวดที่สามเจ็ดหนึ่งห้าครับ มาเจ็ดศูนย์ก็ติดเจ็ด นี่ งวดที่สี่ครับเจ็ดหนึ่งห้าออกหนึ่งเก้านะ หนึ่งเก้าครับ มีเรื่องจะคุยกับอาจารย์หรือเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้ วิดีโอด้วยครับ อาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็กด หัวใจให้ด้วย นะ ใครที่ยังไม่ได้หัวใจเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ ไปกดให้ นะครับมอบใจส่งใจถึงกันนะ แล้วก็ส่งโชคส่ง ลาภ ส่งข้าวเหนียว ก้อย ไปให้ครับ ให้ทุกคน จงตั้งจิตอธิษฐาน ให้สูตรทุกสูตรเดินดีเหมือนเดิมอย่าให้มีภัย มากล้ำกลายนะครับ งวดที่ห้าครับสามเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งห้ามาหนึ่งนะ ดูไปเลยครับ ขอภาวนาอย่าให้โทรศัพท์เข้าตอนนี้เพราะว่าถ้าเข้าปุ๊บ การทำงาน ของการถ่ายทอดก็จะหยุดชะงักไปเลยครับ งวดที่ หกหนึ่งห้าเก้าครับออกเก้าเจ็ด นะ งวดที่เจ็ดนะเก้าสามเจ็ดออกสามเก้านะเห็นไหมครับบางงวดก็มาสองตัวเลยนะ แล้วก็มาสองตัวซ้อนๆสองงวดนะอย่างวันนี้เก้าสามเจ็ดออกสามเก้า วันนี้เก้าสามเจ็ดก็ออกเจ็ดสามดูสิครับ งวดที่เก้าครับห้าเก้าสามออกหนึ่งเก้ามาเก้านะเก้านี่ ครับ งวดที่สิบครับหกศูนย์สี่ มาศูนย์นะครับ อืมดูดีๆครับ ระหว่างที่ท่านดูอาจารย์ก็ จะนั่ง หาว เมื่อกี้ฟุบไปแป๊บแล้วก็ ฮึดสู้ขึ้นต่อตกใจ กดเพลงแล้ววุบขึ้นมาเลย ไม่เป็นไรครับเพื่อที่จะช่วย ทุกท่านทุกวินาทีมีค่านะ ถ้าอาจารย์มัวแต่ไปนอนอยู่ วิดีโอนี้ก็ไม่ขึ้นอีกครับไม่เกิด เพราะฉะนั้นต้องกัดฟันนะครับ ดูสิอาจารย์ลำบากยากเข็นแค่ไหน เพื่อทุกคนนะครับ และจะมารังเกียจอาจารย์ทำไมล่ะครับ อย่ามาแกล้งกันเลยนะครับ สามเจ็ดหนึ่งครับออกหนึ่งแปดนะมาหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ช่องไหนครับช่องนี้ยินดี ให้ดูข้อมูลแล้วเอาข้อมูลไปใช้ได้ครับ ให้เครดิตกันบ้างครับ วันที่สิบสามกับสี่แปดสองนะออกหนึ่งสี่ มาสี่ครับมาสี่นะ นี่ วันที่สิบสี่ครับเจ็ดหนึ่งห้าออกสี่ห้ามาห้านะ สิบห้ากับหนึ่งห้าเก้า ออกหนึ่งเจ็ดก็ติดหนึ่งเห็นไหมครับนี่มาทุกงวดเลยนะ ไม่หนึ่งตัวก็สองตัวนะ วันที่สิบหกครับแปดสองหกนะ ออกสองเก้า เห็นไหม เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับเรื่องของตัวเลขนะ วันที่สิบเจ็ดครับศูนย์สี่แปดออกเจ็ดศูนย์ มาศูนย์นะ วันที่สิบแปด หกศูนย์สี่ ออกหกเก้านี่เป็นเลขล่างนะ This is number clear down ไทยลอตเตอรี่ ที่ยี่สิบครับห้าเก้าสามก็ออกเจ็ดเก้า ยี่สิบเอ็ด หกศูนย์สี่ออกเก้าศูนย์ นี่ นะครับมี ยี่สิบสอง ศูนย์สี่แปดครับออกแปดสามมาแปดห้า วันที่ยี่สิบสามกับเก้าสามเจ็ด ออกสามแปดนะมาสาม ยี่สิบสี่ห้าเก้าสาม ออกเก้าห้า มาสองโตเลยนี่นะครับ วันที่ยี่สิบห้าครับเก้าสามเจ็ด ห้าเจ็ดมาเจ็ดนะ ยี่สิบหกครับสองหกศูนย์ออกแปดสอง ยี่สิบเจ็ดสี่แปดสองออกแปดสาม มาแปดครับ ยี่สิบแปดครับเก้าสามเจ็ดออกสามหก ยี่สิบเก้า หนึ่งห้าเก้าออกเก้าสองโอ้ยงวดเนี่ย วันนั้นอาจารย์ให้สองหลักหน่วยนะ ไก่ยะ ทองคำอะไรนะ สองหลักหน่วยล่างตัวเดียวปกติแล้วสูตรนั้นก็หลุดเห็นไหมครับถึงจะเดินเป็นเก้าสิบร้อยร้อยงวด ก็เป็นวันที่แก่ชรามาไม่ไหวผิดนัด หรือจะนัดเด็ก ไปเที่ยวก็ไม่รู้นะ อ่า ศูนย์สี่แปดออกสามศูนย์งวดนี้ สองหกศูนย์นะ นะ ถ้าอยากได้เงินก็อย่าขาดตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับ โอ้ยจะหลับ เปิดแป๊บเดียวพอปากหยุดปุ๊บตาก็ พับลงแล้ว โอเคนะครับทุกคน ทำงานก็ทำให้มีสมาธิทำอย่างมีความหวัง ทำอย่างมี จิตใจที่แน่วแน่ เราต้องได้เงินจากการเสี่ยงโชค ไม่มากก็น้อยครับล้านสองล้าน อย่ามัวแต่ท้อแท้ชีวิต ยังมีค่านะ จงสู้ต่อไปครับ หลุดพ้นจากโรคระบาดโควิด มีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้ครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งที่จะได้มันมานะ เอาไว้ซื้ออาหารแมวนะ บางคนนี่ ชอบรัก แมวนวดให้นี่ น้ำตาไหล พรากพราก เกิดมา ลูกไม่เคยนวดให้ เหมือนแมวเลย แมวยังคิดได้ดูที่มันนวดให้กู ลูกมันไปมีผัวมีเมีย มันไม่ค่อยมาเยี่ยม มีแต่แมวนี่แหละเป็นเพื่อน นะ บางคนนี่ ก็เลยยิ่งพานรักแมวไปอีก ส่วนบางคนนี่ อาหารหมานะให้กินอย่างดี ตัวเองกินข้าวคลุกน้ำปลานะ แต่อาหารหมานี่ต้อง อย่างดีนะอาหารก็ป๋องเป็นชิ้นๆนะ ดีแล้วครับความรักความเมตตา เราให้กับสิ่งไหนที่เรารักเราก็มีความสุขนะ โอเคครับคลิปนี้เราก็หยุดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวกล้องอาจารย์ร้อนแล้ว ก็มาคุยกันต่อครับในคลิปหน้ากดติดตามกันไปนะครับกดติดตาม ทำงานอยู่ที่ไหน อยู่ยังไงบอกกันบ้างครับใต้คลิปอาจารย์ชอบไปอ่าน เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งครับ ชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคน ก็เพื่อเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ ท่านตอบได้ทางเดียวก็คือทางคอมเมนต์นั่นแหละครับตอบมาเลยอาจารย์จะไปหาข้อมูล ตรงนั้นว่าท่านต้องการสูตรไหนบ้าง นะ โอเคครับสวัสดีครับ